พี่น้องเอ้ยขอนซ้อนเด้อพุ่นละฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องมึงดู ผักบุ้งอยู่ข้างบ้านเด้อพี่น้องงามงามมึงดู อันเก็บไปกินหลายเที่ยเลยเด้อพี่น้องมึงดู อืมเก็บไปกินหลายเที่ยแล้ว งามค่ะงามแน่มึงเนี่ย ผักบุ้งมันเกิดอันน้ำดินไหมพี่น้องเขาเอาดินมาถมทีตรงนี้ อืมของ อืมของพี่น้องอยู่นี่ล่ะ อืมมึงดู ผักบุ้งงามงามบัวมึงยอดดู อืมเก็บไปกินเก็บไปแกงหลายเทียแล้วจ้ะพี่น้อง อืมมึงดูเก็บไปผัดไปหลายเทียแล้ว ฝนตกแล้วมันก็ซัดขึ้นยอด ตอนซ้อนตอนซ้อนพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะบัดนี้ฝนตกก็งามเนี่ยไอ้เสารถก็งามเด้อพี่น้องกำลังขึ้นเสาเนี่ยกำลังขึ้นห่านเฮ็ดห่านให้มา โซไอคลิปให้เบิ่งอีกเทียหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออืมมันกำลังขึ้นพี่น้อง งามคัก บัดนี้ข่าก็งามพี่น้องเอ้ยมึงดูข่าก่อนนี่แหม อืมข่าก็งามมึงดูมีแต่แนวงามมึงบักสีดาต้นนี้ดูพี่น้องมาถ่ายคลิปให้อีกเบิ่งอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ เนี่ยมึงดูมีตัวนี้ใหญ่ๆกิมจูเด้อพี่น้องมึงดู อืมกิมจู ดู ดกบักสีดาปีนี้เป็นหยังข้างดกกระดกกระเดียอืม ดกอีหลีเด้อพี่น้องมึงดูอืม ป่ะมึงดูถือฝนสัตว์ มึงหน่วยมันดูพี่น้องอืมอันนี้ก็ละมุดบัดนี้บักแตงไทยพี่น้องเอ้ยมึงดูฝนซ้อนอืม แตงไทยกำลังงามมึงดูป่ะเท้าไปสิได้กินคักๆอืมสิมาทายให้ขันเป็นเมืองเป็นหน่วยแล้วสิมาทายเบิ่งพี่น้องเมื่อเสารถกำลังเลื่อยขึ้น เออเลื่อยขึ้นน้ำเสาแล้วพี่น้องใกล้ถึงห่านมันแล้วมึงดูพี่น้อง อืมใกล้ถึงห่านแล้ว นี่บักบักแตงไทยอีกต้นหนึ่ง เงาหนึ่งอีกพวกพวกมันเลื่อยไปพี่น้อง อุ้ยถือฝนก็งามคักงามเนี่ยอืมให้มันได้เป็นหน่วยก่อนนะพี่น้องเนาะสิถ้าทายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทีนึงดู มึงเสารถดูงามงาม เลื่อยขึ้นอีกแล้วพี่น้องพอมันเลื่อยถึงห่านแล้วต้นนี้เลื่อยถึงห่านแล้วพอ ดอกอันล่างขึ้นเลื่อยไปน้ำห่านแล้วพี่น้องต่อยโลอันซ้อนมึงแน่งามกระดกกระเดียพี่น้องเอ้ย มึงน้ำข่อยแน่พี่น้อง อืม มีแต่แนวงามดอกไม้หน้าบ้านก็งามององน้ำโอ้ยมึงดู ดอกไม้ถือฝนก็งามละหายพี่น้องมึงดู อืม มีแต่ดอกงามๆพองหมากไม้พองดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะมึงดู อืม มีแต่งามๆว่ะเบิ่งเบิ่งดู งามคักงามเนี่ยอืมถืออีหยังก็งามเนาะค่ะเนาะว่าถ้าถือฝนเนาะพี่น้องเนาะงามคักอืม พอหลอนซ้อนแตงไทยไหมอืม จากกะหกแน่พี่น้องพวกมึงพระอีตูก็งามมึงดูพระอีตูไทยพระอีตู งาไล่อันอันพระอีตูลาวก็มีเบิดพวกใบแมงลงแมงลักเบิ่งต้นไอ้นี่ดูต้นนี้ดูพี่น้องมึงดู อืม โอ้ยงามหอยแตงไทยอืม พวกมึงดู มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว อันนี้กำลังสิเลื่อยขึ้นคือกันพี่น้อง มีแต่งามๆมึงนะแต่ว่าหญ้าก็หกแน่ถืกฝนเนาะพี่น้องเนาะ อืมมึงดูลำไยต้นนี้ก็ซัดขึ้นซัดขึ้นปีหน้าย่านได้กินอยู่เด้อลำไยปีนี้ ลำไยต้นเนี่ย อืมปีนี้แก้วมังกรนะพี่น้องแต่ว่าบักฮุ้งพี่น้องเอ้ย บักฮุ้งก็เริ่มเหลียงมึงดูเป็นหน่วยอีกแล้ว เออหน่วยกำลังเริ่มสิสุกอีกแล้วอืม พวกมันกำลังเหลียงพี่น้องงามงาม อืมนั่นล่ะมึงดู เอออันนี้ก็ขนุน อืมขนุนมีสองต้น พุ่นละใบแมงลักพี่น้องเอ้ยงามค่ะงามเนี่ยใบแมงลักงามพี่น้องบ่ มึงดู ขนุนต้นนี้ก็งาม อืมมึงดูมีแต่ต้นงามๆขนุนอืม มึงให้ให้โทษให้อันนั้นเบิ่งห่านโอ้ฝนกำลังตกอีกแล้วพี่น้อง อืมมาให้เบิ่ง อืมมาคลิปเบิ่ง มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเห็นฝนตกเนาะพี่น้องเนาะบักม่วงต้นนี้เพื่อปีหน้าก็สิได้กินเขาว่านะพี่น้อง ที่เขาเอามาปลูกนั่นอืมมึงดูต้นมะยมต้นนี้ ข่านี่ก็งามอืม มีแต่งามงามอันนี้ดอกกระเจียวขาวเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยดอกกระเจียวขาวก็งามงามดอกกระเจียวสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม ฝนตกแล้วก็มีแต่แนวงามๆพี่น้อง แหล่ใกล้ตายอยู่พวกมึงดูโอ้ยอ่อนซ้อนฝน อันนี้มังกรพี่น้องมังกรก็ได้กินหลายเทียหลายนั่นแล้วหลายรุ่นแล้ว นี่ก็ดอกกระเจียวพี่น้อง อืมนี่ดอกกระเจียวพวกมังกรกำลังสิเป็นหน่วยอีกแล้ว นี่ดอกกระเจียวขาวเด้อจ้าเด้อกระเจียวขาวอืม แหละพี่น้อง นี่ก็กล้วยกล้วยกำลังงามพี่น้องมึงดู อันนั้นก็ได้กินเขี้ยดอกเงามาปลูกอืม เอาแค่นี้นะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆคลิปหน้าเสียมาเจอกันใหม่สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์นะจ้าเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ถึกจกถึกใจนะจ้าเนาะสวัสดีจ้า